คนนั้นเขาก็ไม่กล้าว่าเราใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นธรรมเนียม
มันจะบอก ถ้ามันไอ้ว่านี่เป็นทุกข์อ่ะ มันไม่มีเงินมีทองโดนหลอกไปแล้วละนั่น มันบ่งบอกออกทางกาย ส่วนจิตใจก็เจ้าของไปทำ เรารู้อยู่แก่ใจทีนี้ ไม่ให้ทำ มันผิดปกติไม่ให้ทำสองอย่างหนึ่งอย่าหามผีหนีป่าช้า อย่าหามผีหนีป่าช้าอย่าหนีงาน ถ้าหนีงานมึงโดนด่าแน่นะอย่าหามผีหนีป่าช้าไม่เผาก็ฝัง เพราะเราอยู่ในงานเราต้องรักษาหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่ของเจ้าของนะอย่าหามผีหนีป่าช้าสองมองฟ้าอย่าถ่มน้ำลาย เอากันแล้วแต่มึง ไม่ มึงโดนด่าแน่ มึงทำหาพ่อหาแม่งวะ เอาก็หลวงตาก็พูดไม่ได้ว่าใคร ก็นี่เราทำงานพระเนี่ยก็เหมือนกันอย่าหามผีหนีป่าช้าพระนี่ให้อยู่วัด ถ้าไปตะร่อนตะร่อนโดนด่าแน่ ผีมันก็อยู่ป่าช้าเข้าใจอยู่ เราก็มีหน้าที่การงานเราก็อยู่หน้าที่การงานเรานะ อันนี้ไปเล่นไปเที่ยวไปสัมมาเรเทเมามึงหน้างามๆมาไปเข้าโถส้วมมึงเอาหน้าไปใส่ขี้ เอาหน้าไปใส่ขี้เข้าใจอยู่ป่ะ โดนด่าแน่ โอ้ยก็บ่นึกเลยว่ามึง <laughs> จนได้ดึงขามันออกมามันไปอ้วกเลย มันออกมาบ่ได้พยุงมันไป ไปหอดเฮียนบ่ได้แก้เสียขาเลยนอนแมวเลยขายังไกลอยู่ทั้งเตียง นอนแมวอยู่แล้ว ตื่นขึ้นมาจึงได้ไปแก้เสียผ้า เอาก็หลวงตาก็พูดไปอย่างนั้นนะมึงเป็นคนเห็นนะ มึงเป็นคนเห็นเนี่ยหลวงตาเป็นคนรู้หลวงตาก็พูดตามที่รู้ไม่ได้เสียหายด้วยพูดไม่ได้เสียหายด้วยคนทำผลได้เสียหาย คนทำเสียหายคนรู้นี่ไม่เสียหายคนพูดก็ไม่เสียหาย คนที่ทำผลเสียหายอย่าให้มี สิ่งที่สกปรกอย่างที่ชั่วอย่าให้มีในตัวเรา เราต้องเอาสะอาดเอาสะอาดเข้ามาประดับ จนจนไกลมันหนีเศรษฐีให้ไปแทน ไปแบบ